คุณวีระทำงานยื่นร้องปปช.มาหลายเรื่องพอเห็นเอกสารฉบับนี้แล้วในโลกความเป็นจริงที่สัมผัสได้มันตรงกับที่บิ๊กโจ๊กเขียนไหม
ต้องไปถามบิ๊กโจ๊ก นะแต่ผมเห็นเอกสารอันนี้แล้วเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ คุณประวิตรวงษ์สุวรรณเดือดร้อนแล้วนะ
แม้ว่าในเอกสารจะไม่ได้บอกว่าบิ๊กป้อมท่านช่วยหรือไม่ได้ช่วย
ก็ไม่รู้แหละ
กรรมการท่านนี้ให้เข้ามาเป็นนะ
เอาแต่เขียนอย่างนี้ มันก็ทำให้คนเข้าใจได้ว่า นะ กรณีกรรมการปปช.คนที่ คุณสุรเชษฐ์อ้างว่าเขาขอให้ช่วยนะและใน
ร้องเรียน
คำร้องที่คุณสุรเชษฐ์ยื่นปปช.เนี่ยนะครับนะซึ่งอันนี้ก็ แม้แต่เลขาปปช.คุณนิวัฒน์ใจก็ยอมรับแล้วว่ามีการยื่นมาจริงเนี่ยในนั้นมันเขียนเลยนะว่ากรรมการปปช.คนนั้นบอกเลยครับว่าถ้าได้เป็นกรรมการปปช.เนี่ยจะตอบแทนคุณประวิตรกับคุณสุรเชษฐ์ เขียนเองนะ ผมว่ากรรมการปปช.คนนี้ก็ต้อง ชี้แจงนะก็ต้องชี้แจงว่า เป็นจริงตามนั้นไหม แล้วก็ต้องมีการสอบนะเพราะว่าคุณสุรเชษฐ์เป็นคนยื่นเองเนี่ยก็ต้องสอบคุณสุรเชษฐ์ว่ายังยืนยันไหมหนังสืออันเนี้ยนะเพราะว่ามันทำให้ มีคนผมเชื่อว่าจะต้องมีคนที่เกี่ยวข้องแล้วอาจจะต้อง เดือดร้อนอีกหลายคน มันอาจจะต้องโยงไปจนถึงว่า นะที่เขาเชื่อกันว่านะครับ คุณประวิตรเนี่ยนะแต่งตั้งสว จำนวนหนึ่ง นะ แล้วก็ คุณประวิตรเนี่ยสามารถที่จะ ไป อะไรอ่ะ
ชี้นำ
ชี้นำสวได้จริงไหมเพราะว่าถ้าในหนังสือของคุณสุรเชษฐ์เนี่ยไปเขียนเอาไว้ชัดว่า คนที่ไปขอให้คุณสุรเชษฐ์ช่วยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นรอง กับผู้พิพากษาอีกคนหนึ่ง
ใช่ที่เป็นคู่แข่งกัน
ที่ถูกเสนอเข้ามาคู่กันเนี่ย ตรงนี้ลักษณะเขายอมรับว่าเป็นรองเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอพาไปพบคุณประวิตรแล้วมันพลิกกลับมา <laughs> ได้เป็นเนี่ย มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมว่ามันจะมีคนเดือดร้อนอีกหลายคนและที่สำคัญเนี่ยนะครับที่คุณ สุรเชษฐ์เอามาเปิดเผยอย่างนี้มันไม่จบแค่นี้นะผมว่าเรื่องนี้แล้วก็เท่าที่ผมทราบนะ มี ทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยเขาเตรียมจะขยายผลเรื่องนี้แล้วนะเขาโทรมาขอข้อมูลกับผมแล้วก็เขา คงจะ ยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบ ไอ้การร้อง ต่อปปช.ของคุณสุรเชษฐ์เรื่องนี้นะผมว่าบานปลายแล้วนะบานปลายแล้ว
ถ้าวิเคราะห์ในทางการต่อสู้ของบิ๊กโจ๊กการทำหนังสือร้องเรียนกรรมการปปช.ท่านนี้เพื่ออะไรคุณวีระ
ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะมันก็คงเหมือนกับครั้งที่แล้วที่ผมต้องดำเนินคดีกับคุณสุรเชษฐ์เนี่ยเพราะที่คุณสุรเชษฐ์พูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นนะตั้งแต่เดือนอะไรเดือนกันยา
ครับ
ที่บอกว่าเนี่ยถ้าแฉเรื่อง อะไรอ่ะถ้าแกเปิดเผยนะบ้างเนี่ยนะตายกันทั้งสตช.เนี่ยเสร็จแล้วแกก็เงียบแกก็ไม่ดำเนินการมาเป็นเวลา6
ตายกันหมด
เดือนเนี่ยนะจนสื่อมวลชนก็มาจี้ถามผมว่าตกลงเรื่องนี้ผมจะเอายังไง นะ ผมก็เลยต้องดำเนินคดีตอนนี้เรื่องก็ไปอยู่ที่ปปช.เนี่ยนะครับว่าคุณสุรเชษฐ์ละเว้นกรณีนี้ก็เหมือนกัน คุณสุรเชษฐ์เนี่ยเป็น นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะ มีคนเข้ามาขอให้คุณเนี่ยช่วยวิ่งเต้น นะแล้วคุณก็ดำเนินการให้เขาด้วยนะคุณก็พาไปพบ คุณประวิตรคุณเขียนเองนะไม่ใช่ผมพูดนะนี่คุณเขียนเองนะในเอกสารนี่ก็เผยแพร่กันทั่วไปหมดแล้วเนี่ย คุณก็พาไปพบคุณประวิตรเนี่ย คุณก็ไปสนับสนุนเหรอ คุณก็รู้อยู่แล้วการเป็นกรรมการปปช.มันจะไปวิ่งเต้นอะไรไม่ได้นะ เห็นไหมอันนี้คุณก็เข้าข่ายหรือเปล่าอ่ะคุณเข้าข่ายคุณใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบไหมล่ะ หรือว่าเอาถ้าคุณอ้างว่าคุณไม่ได้ใช้ตำแหน่งนายตำรวจไปวิ่งเต้นคุณใช้ เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวคุณก็ ไม่ถูกอยู่ดีแหละครับคุณก็ไป ช่วยวิ่งเต้นคุณก็ไปสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดนะนี่เรื่องนี้มันเป็นการกระทำความผิดนะ
แต่ระดับบิ๊กโจ๊ก
มันเป็นการไปวิ่งนะครับเพื่อให้ได้เป็นกรรมการปปช.เนี่ย
ระดับบิ๊กโจ๊กก็น่าจะทราบนะว่าคุณว่าจะมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้
แล้วตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าคุณประวิตรเนี่ยนะเธอเป็นรองนายกนะแกมีตำแหน่งอยู่นะครับ
ครับ
ในรัฐบาลตอนนั้นนะ ในปี62ใช่ไหมที่เขาบอกเนี่ยเรื่องนี้เกิดปี 62 คุณประวิตรเนี่ยแกมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการนะแกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ
ใช่ ที่พาไปพบพลเอกประวิตร
นะครับผมถึงบอกว่าทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะถ้าเบื่อคุณสุรเชษฐ์จะบอกว่าแกไม่ได้ทำในฐานะเป็นตำรวจแกทำในฐานะ ส่วนตัวเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ถูก
ไม่แต่หมายถึงว่าบิ๊กโจ๊กก็น่าจะรู้ว่าถ้าหนังสือฉบับนี้มันหลุดออกมาถ้าข้อร้องเรียนนี้มันหลุดออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปที่ตัวท่านด้วย
อืม อืม
เดือดร้อนไปถึงพลเอกประวิตรด้วย
อืมใช่ไงก็ถึงบอกว่า
จะมีคนอย่างคุณวีระจับผิดตรงนี้ด้วยว่าที่มาที่ไปตอนนั้นใช้อำนาจมิชอบหรือเปล่าและบิ๊กโจ๊กได้ประโยชน์อะไรจากการร้องกรรมการปปช.ท่านนี้
ก็ต้องไปถามคุณสุรเชษฐ์เดี๋ยวผมไปตอบแทนไม่ได้ นะผมก็ไม่รู้แล้วว่าแล้ว
บางคนวิเคราะห์แบบนี้คุณวีระว่าถ้าร้องกรรมการปปช.ท่านนี้ไม่ว่าผลมันจะทำให้ท่านหลุดออกจากตำแหน่งหรือย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของท่านเนี่ยแต่อย่างน้อยเวลามันมีเรื่องที่บิ๊กโจ๊กต้องมาพิสูจน์กันในกรรมการชุดใหญ่ พอคนนี้มีคล้ายๆมีคู่ขัดแย้ง ต้องไม่อยู่ในที่ประชุมเพราะว่ากรรมการปปช.ท่านนี้อาจจะลงมติในทางที่เป็นไม่เป็นประโยชน์กับบิ๊กโจ๊กมาตลอดจากประวัติ
เอาละ เอาอย่างนี้ ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะตอนที่ยังไม่ขัดใจกันเนี่ยนะ เขาก็สนับสนุนคดีไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วสาเหตุเนี่ยที่เขาขัดใจกันเนี่ยก็ในหนังสืออันนั้นเนี่ยก็พูดชัดไม่ใช่เหรอ ว่ากรรมการปปช.คนนั้นมาขอให้คุณ สุรเชษฐ์ทำอะไร ทำในเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เห็นไหม มันก็กลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกันแล้วกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่สังคมก็สงสัยกันมาโดยตลอดว่ากรรมการปปช.เนี่ยนะบางทีถ้าตัดสินอะไรที่นะ อาจจะมีเรื่องที่ ไม่ตรงไปตรงมาอ้าวนี่หลักฐานเห็นไหม เนี่ยคุณสุรเชษฐ์ก็ไปเปิดหลักฐานให้สังคมตอนนี้เขาหายสงสัยเลยเขาก็เลยเชื่อเลยว่าไอ้กรรมการปปช.
เรื่องคุณวีระมีคำตอบเรื่องนาฬิกาหรือยังพอฟังเรื่องนี้แล้ว
ยังเลยก็ตอนนี้ก็เห็นไหมเนี่ยผมยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอมีหนังสือฉบับนี้ออกมามีคำตอบแล้วหรือยังว่าเรื่องนาฬิกามันเป็นยังไง
ไอ้โหก็ยิ่ง มันก็ชัดเลยสิครับถ้าอย่างนี้ก็ชัดเลยสิครับนะผมถึงบอกว่าคุณสุรเชษฐ์เนี่ยทำไอ้หนังสืออันนี้นะครับ ไม่ต้องมาเถียงแล้วว่าไม่จริงมันจริงอยู่แล้วล่ะแกทำจริงอ่ะแต่จะแกทำด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยมาถามผมไม่ได้ผมไม่รู้ต้องไปถามคุณสุรเชษฐ์
อ่ะโอเค